กราบสวีดัสสวัสดีฮะ มิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับผมตอนนี้อยู่ในช่องเทพปลื้ม Channel นะครับผมตอนนี้อยู่ในเกม Battlefield V นะฮะทุกคน โอ้โหมันแคมป์เรียบร้อยแล้ว สังเกตรถถังมันก่อน เอ้า เพื่อนโดนอะไรตายอ่ะ ตายสามเลยน่ะ โดนป้อมปืนใหญ่ หาก่อนหาก่อนหาก่อน ไม่เห็นน่ะ เดินอยู่เดินอยู่ น่าแน่นอน เคลียร์ เคลียร์สอง บุกไปเพื่อนบุกไป โอเค โอเค ซ้อมก่อนซ้อมก่อนซ้อมก่อน ซ้อมก่อนฮะ โดนหนักมากเพื่อนมันมี Tiger ทุกคนมันมี Tiger เอาไงดีอะทุกคน ที่แน่ Tiger นี่เพื่อนซ่อมด้วย เห็นแล้ว หน้าเรา ต้องไล่ Tiger ไปก่อน ไม่โดนเว้ยเฮ้ย หนึ่งนัดหนึ่งนัดโดนอยู่ เอาดิเอาดิ เรียบร้อยวู้ฮู้ Tiger ระเบิดหนึ่ง สบายใจขึ้นเยอะเลย เคลียร์ โจมตีโจมตีบุกไป บุกไปเพื่อนบุกไป ระเบิดไม่อยู่ระเบิดไม่อยู่ ไม่ตายเว้ยเฮ้ย Tiger คัน เคลียร์ โอเค Tiger คัน อย่างนั้นแล้ว ไม่โดนเว้ยเฮ้ย ถอยด่วนฮะถอยด่วน โอ้โหเกิน โอ้ฝั่งเราคนเยอะกว่าหนึ่งคนแล้วสวย ต้อง ไอ้ Tiger โอ้ยไม่ใช่ เคลียร์ ไม่ตายเราพาบุกแล้วเราพาบุกแล้ว ตามมาเพื่อนตามมาตามมาตามมา ถ้าไม่มี Tiger เราบุกได้ถ้าไม่มี Tiger เราบุกได้ เคลียร์ ไอ้ sniper ตัวนี้มันเล่นดีจังเลย เห็นเปล่าเห็นเปล่า ไม่ตายเว้ยเฮ้ย หลวงปู่เข้ม ไปไหนแล้ว เคลียร์ ลองเพื่อนระวัง ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นเราเลยเพื่อน เอามาเดี๋ยวมาดิ มันไปไหนแล้ว เคลียร์ ซ่อมก่อนทุกคนซ่อมก่อน เราเร่งเครื่องเต็มที่แล้ว อ้าวอย่าเพิ่งบังเราดิ เคลียร์สอง จะวิ่งไปเสียบใครพ่อหนุ่ม เคลียร์หนึ่งเคลียร์หนึ่ง โอ้โหเพื่อนเราต้องบุกตามเราหน่อย บุกตามเราเพื่อนบุกตามเรา เคลียร์ ผมมีแต่สโมกเว้ย มาเพื่อนมาบุกตามเราบุกตามเราบุกตามเรา ตามเชอร์แมนมาตามเชอร์แมนมา มองไม่เห็นเลย เคลียร์ ตามเชอร์แมนมาตามเชอร์แมนมา เคลียร์ ตามเชอร์แมนมา วิ่งหนีไปไหนจะวิ่งหนีไปไหนคิดว่าจะรอดไหมน่ะ ตามเชอร์แมนมาตามเชอร์แมนมา ถอยแล้วต้องถอยแล้วต้องถอยแล้ว โอเครีบถอยก่อนรีบถอยก่อน มีคนขี่รถผ่านหน้าเราด้วย ไม่ตาย อู้ บังอาจขี่หน้าผ่านหน้าผ่านหน้าไอ้หนู มามาตามเชอร์แมนมาตามเชอร์แมนมา ตามมาตามมาตามมา เรียก เรียก อย่าคิดว่าจะบึ้มเราได้พ่อหนุ่ม เรียก มาตามมาเพื่อนตามมาเร็ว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  เชอร์แมนพาบุกขนาดนี้แล้ว โดนไปเฮ้ยโดนไปเฮ้ย เจ็บอยู่เจ็บอยู่แต่ไม่เป็นไร
If you can make repairs, do it!
หน่วยซ่อมหน่วยซ่อมหน่วยซ่อม ไม่มีหน่วยซ่อมเลยเหรอ เรามาช่วยแล้วเรามาช่วยแล้ว ข้างมีข้างมี มองไม่เห็นแล้ว อย่าเพิ่งเพื่อนใจเย็นใจเย็น ขอบนี้ไม่ได้อะ เห็นแล้วแล้ว โอเค เนินหน้าหนึ่งเนินหน้าหนึ่ง ไอ้ sniper จอบกรอบมันอยู่ไหน ถอยแล้วผมต้องถอยแล้ว หน่วยซ่อมซ่อมเร็วซ่อมเร็วซ่อมเร็ว
Can someone make repairs?
ซ่อมเร็วเพื่อน หามันก่อน เรามองไม่เห็นเลย เออตายสักที thank you เพื่อน thank you thank you thank you หน่วยซ่อมตามมาหน่วยซ่อมตามมา
Need repairs here!
เห็นแล้วละน่าเยอะมาก เคลียร์ ไม่ตาย เคลียร์ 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 โอเค โอเค หน่วยซ่อมหน่วยซ่อม ตามมาหน่วยซ่อมหน่วยซ่อม
We need repairs!
ตามมาหน่อยหน่วยซ่อมขอบคุณครับขอบคุณครับ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ระเบิดลงแล้วระเบิดลงแล้ว โอ้โหระเบิดผมหมดฮะทุกคนเหลือสามนัดไปเอากระสุนก่อน อู้เจ็บแมว เคลียร์ เคลียร์ ไปเพื่อนไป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  ฝั่งนี้คุมให้อยู่ มาสิจ้ามาสิจ้า โอ้โหมันหลวงปู่เข็มวะน่ะ สวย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  หน่วยซ่อมหน่วยซ่อมหน่วยซ่อมจัดมาหน่วยซ่อม ระเบิดระเบิดระเบิด ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน มันชาร์จเรา เอาเอเอาเอให้ได้ ซ่อมเสียงเรียบร้อยเพื่อนเราซ่อมล้อเรา เราสปอตอยู่นะฮะ ล่าเราไว้เฮ้ยล่าเราไว้เฮ้ย แค่หนึ่ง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  สู้เขาสู้เขาสู้เขา เกียร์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  สวยสวยสวย มามามา เดี๋ยวซ่อมตามหลังเรามาเพื่อน โอเคเดี๋ยวซ่อมเดี๋ยวซ่อม เดี๋ยวซ่อมเดี๋ยวซ่อมจัดไป เกียร์สอง โอ้โห ไม่ได้อ่ะทุกคน สี่สิบหกแล้ว ยังบุกไม่ได้เลย โอ้โหมามามา บาซูก้ามี ไอไทเกอร์ไปไหน ไอไทเกอร์ไปไหน เสร็จแล้ว เออโดนไป โอเคถอยไปเลยถอยไปเลย ถอยไปเลยหนู มีคนซ่อมให้เหรอ มีคนซ่อมให้เหรอ ยึดเอไปยึดเอไปเร็วเราเราตั้งกับไทเกอร์อยู่ โอเค sniper เลยเรา ไว้ไทเกอร์มีคนซ่อมไว้ดูเลย โอเคเลือดหมดฮะเลือดหมดเราต้องถอยแล้ว อือหือไม่ได้ไม่ได้เลือดเราไม่มีนะทุกคนผมห้าวมากไม่ได้ โหดเกินขอบคุณนะครับผม จะช่วยยังไงเพื่อน จะช่วยได้เปล่า โอเคโอเคมีหมอชุบอยู่สวยหมอ บุกเอครับบุกเอบุกเอ สวย น่ามี อุ้ยอุ้ย โอเค โอ้โห ลูกซอง ห้าสิบหกตายหนึ่งแล้ว
They've got me! Help me, buddy!
บุกเอให้ได้ผมจะบุกเอให้ได้ฮะ ผมพยายามอยู่ ห้าสิบเจ็ดตายสามแล้ว โอเค หน้าต้องมีอ่ะ เกียร์ โอเคมันเจ็บมากมันเจ็บมากมันเจ็บมาก อุ้ย โอ้โหตัวนี้วิ่งมาตอนไหนวะเนี่ย เต็มหน้าผมเลย หกสิบตายสามนะทุกคน โอเคผมเล่นหมอแล้วใช้ทอมสันแล้ว
Smoke grenade! Use it for cover!
โอเคติดมาเร็ว โอเค
There you go, buddy.
ระวังระวังระวัง อุ้ย โอ้โห
Need help here!
โถมมาโถมมาโถมมา โถมมันโถมมันโถมมัน
You love me!
โอเคติดมาเร็ว เอา โอ้โห มันมีตัวดักอีก
There you go, buddy.
สวย
Location marked. Send in a J B two strike now.
โอเคติดมาเร็ว
You're all patched up, buddy.
ผมไม่ได้เลย โดน จี พี สองก็แน่ ตุ้มตุ้มเร็วตุ้มทุกคน จี พี สองเรามาแล้ว พวกมันโดนแน่ ซุ่ม วู้ฮู้ บุกไปบุกไปบุกไป บุกไป อุ้ย โอ้เยอะมาก ขอบคุณครับคุณหมอ โอ้โดนระเบิดอีก โอเคเอาอีกแล้ว โอเค บุกไปบุกไปบุกไป สวยสวยเอาอีกได้ โอเคเลย โอเคสังเกตก่อน โอ้โหได้หัวเดียว โดนอีกตัวหนึ่งยิงฮะ ขอบคุณที่ชุบชีวิตเพื่อนผมเจอทีมที่ไม่ค่อยชุบเพื่อน
I'm hit!
อันนี้ตอนนี้ผมเล่นญี่ปุ่นนะฮะเซิร์ฟญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยชุบกัน แต่ผมก็ชุบเพื่อนอยู่นะฮะ
They've got me! Help me, buddy!
มันชุบกันได้บางทีนะฮะ ถ้าเราบู๊เกินไปเพื่อนก็ไม่สามารถชุบได้ โอเค โอเคขอขอที่ sniper หน่อย เคลียร์ เจ็บมากเลย ไปไปต่อไปบี
Let's capture that position!
โอเค เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เคลียร์ ระวังระวังโอ้โหมีแต่ smoke เว้ย ไปบุกไปบุกไปบุกไป มาบุกไปบุกไปบุกไป ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว อุ้ยหงายแทนเลย โอ้โหเราหงายฮะ เวอร์ชัน พี ซี hack ยังเยอะไหมครับ
I'm hit!
ถ้าถ้า พี ซี น่าจะเยอะอยู่นะฮะ ผมตอนนี้ผมเล่นผ่าน พี เอส สี่ นะทุกคนใช้ใช้จอยคุมอยู่นะใช้จอยคุมอยู่ ญี่ปุ่นตายร้องไงครับเออ <laughs> ใช่ปะ ตายร้องเอือนะเอือใช่เปล่าไม่รู้นะฮะ อุ้ยดูแค่นัดเดียวเอง เห็นแล้วเห็นแล้วผมเห็นมันแล้ว บีกันยากมาก โดนเคาะ มีคนเห็นเรา แต่ไม่รู้ตรงไหนอะทุกคนผมยังไม่เห็นมันเลย โอเคข้างบนเคลียร์ เคลียร์ โอ้โหขอบคุณนะครับเสียนิวห้าสิบดาวนะฮะขอบคุณนะครับผม ลุยไฟเหรอเสียนิว เคลียร์ สวย เคลียร์
Three now.
โอ้โห มองไม่เห็นแล้วมองไม่เห็นแล้ว สวยสวยสวย โอ้โหเพื่อนเล่นกันดีมากใช่เลยครับผม โอ้ยโอ้ย เคลียร์เคลียร์เคลียร์ quick zoom เขาเรียก quick zoom พ่อหนุ่ม เอาดิเอาดิเขาเรียกว่า quick zoom รู้ไว้ ขอบคุณนะครับเสี่ยนิว ไม่โดน โดนอยู่ อุ้ยโอ้โหผมแพ้มัน เจ็ดสิบหกตายหกนะฮะ รถถัง ใช่ ป้อมป้อมปืนใหญ่ป้อมปืนใหญ่ สวยมันตายแล้วสวย ใจเย็นนี่ใจเย็นพ่อหนุ่ม โอ้ถ้าเอา snipe มานี่คือจุดยิงหัวเลยนะทุกคน เราดู spot ฮะเราดู spot มาตามมาพวกเพื่อนๆตามมาตามมา นี่ตายอีก ตามมาพวกเพื่อนๆตามมาตามมาตามมา โอเค เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เอามันหายตัวไปไหนมาแล้ว เคลียร์ โอเคเพื่อน แคมไว้แคมไว้แคมไว้ โดนอะโดนอะ เราเองเราเองเลยอย่าลนดิอย่าลน <laughs> คนญี่ปุ่นลนเว้ย โอเคตรงนี้ได้อยู่ มันมาข้างมาข้างมาข้างมา สวยสวย ขอแยกตัวหน่อย ขอแยกตัวหน่อยเพื่อน บุกได้บุกได้บุกได้สวย โอเคจะแมว เสียงมันอยู่ในบ้านเยอะมากเลย ตรงนี้บุกไม่ได้ เฮีย เอาตกใจ โอเคบ้านเคลียร์เพื่อนบ้านเคลียร์ สวยอะสวยบุกมาบุกมาบุกมา มันอยู่ไหนไม่รู้ฮะ โอ้โหลูกโอ้โหลูกซองใกล้มาก โอ้โห เอาเอได้เอาเอได้ หน้ามี หน้ามีหน้ามี เห็นคนแล้วข้างบน โอ้โหไม่ตายมันรู้ตำแหน่งเราแล้วงานนี้ สวยสวยสวยเห็นแล้ว หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า เคลียร์เคลียร์เคลียร์ ผมโดนนะผมโดนนะเมื่อกี้ ขอยันหน่อยขอยันหน่อย โอเคขอยันหน่อยขอยันหน่อย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวให้หมอชุบเดี๋ยวให้หมอชุบมีคนมา โอเคโอเคปลอดภัยปลอดภัย โอ้ยรถถัง ผมไม่ได้เล่นหมออ่ะ โอ้ กล้องไม่โฟกัสทำไมไม่บอกผมครับเนี่ยสวัสดีครับคุณนุสรา เนี่ยปิดเครื่องแล้วทำไมโทรศัพท์ยัง คืออะไรอ่ะ <laughs> คืออะไร รู้จักคำว่าปืนดีดไหมครับงูมันดีดอยู่นะ โอเค thank you ครับ thank you ดีดมากเลยดีดมากเลย เก้าสิบตายเก้าแล้วทุกคน ต้องร้อยอ่ะต้องร้อยอ่ะ
Orders are to capture that objective!
วันนี้ขอร้อยนะทุกคนขอร้อยตัว มาผมจริงจังแล้วขอโทษสวัสดีครับคุณเป๊กนะฮะว่าแล้วต้องตายเพราะเพื่อน อุ้ย เก้าเอ็ดแล้วเก้าเอ็ดแล้วนับช่วยกันทุกคน เขาดาวเขาดาวเก้าสองเก้าสอง เก้าสาม นับช่วยกันนับช่วยกัน โอเคตรงนี้เคลียร์มากเลย น่ามี โอเค เก้าสี่แล้วเก้าสี่แล้ว เก้าห้าเก้าห้าเก้าห้า เต็มถังนะเก้าห้าเฮ้ยพูดแล้ว เก้าหก โอเคเราต้องถอยอีกครั้งหนึ่ง ระเบิดลงแล้ว อุ้ยโอ้โห โดน sniper โอ้โห โอ้โห assist kill อีกแล้ว ต่อหน้าต่อตาเลยนะเพื่อน โอเคโอเค เกือบตายเกือบตายเกือบตาย เกมมันจะจบแล้ว โอ้โห เอาหนึ่งร้อยตอนไหนวะเนี่ย ทุกคนผมฆ่าได้หนึ่งร้อยแล้ว ลงคลิปใน YouTube หน่อย คุณภูวนาถไปกดติดตาม YouTube ยังเอ่ยผมทำ YouTube แล้วนะสวัสดีครับคุณซันดีนะครับผมสวัสดีครับคุณเต้นะฮะ หนึ่งร้อยตัวแล้วฮะทุกคน ภาคอีสานแล้วตอนนี้ภาคอีสานแล้วร้อยเอ็ด เดี๋ยวเดี๋ยวช่วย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 แป๊บนึงแป๊บนึงเราขอเคลียร์ก่อน โอเคโอเคปลอดภัย
That's you good to go, soldier.
เอาตายแน่ ร้อยตัวแล้วทุกคนร้อยตัวแล้ว ร้อยเอ็ดแล้วทุกคนร้อยเอ็ดแล้วตอนเนี้ย โอ้โห เอาตัวรอดก่อนเอาตัวรอดก่อน
Damn, that was close!
เอายิงเพื่อนตัวเอง งั้นเราแพ้แน่ โอเคผมเล่นแบบจริงจังแล้วทุกคน เป้าหมายเราคือไปบี
Smoke grenade! Use it for cover! I got first aid for you!
บุกบีบุกบี
Smoke grenade will give us some cover!
โอ้โหเยอะมากเลย เยอะมากเยอะมาก น่าเยอะมากคุณหมอ น่าเยอะจริงน่าเยอะจริง
Here, first aid!
ระวังนะน่าเยอะมากน่าเยอะมาก โอเคมาเพื่อนมา เราตายยี่สิบสองแน่ โอ้ย สวยสวยมายึดบีเร็ว เร็วเพื่อนเร็ว เราปูผมไปเลย
Requesting air support on these coordinates.
เราปูผมแล้วเราปูผมแล้ว
Down!
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
Still in one piece!
เราช่วยเพื่อนไม่ได้ โอ้โห โดนระเบิดตาย ไปช่วยไปช่วยไป ช่วย
Throwing smoke!
ปลอดภัยปลอดภัย เพื่อนตื่นมาเร็ว
You ain't out of the fight yet, see?
ใช้ยังไม่ได้เลย เราจะแพ้ทุกคน
I got first aid for you!
วิ่งไปก่อนวิ่งก่อน โอเคเยอะมากเลย เยอะมากเยอะมากเยอะมาก โอ้โหตาย ร้อยแปดแล้วทุกคนร้อยแปดตายสิบห้านะฮะ เรียบร้อยจบเกมไป แพ้ทุกคนโอ้โหแค่ธงเดียว ร้อยแปดตายสิบหกนะฮะทุกคน ผมฆ่าได้รองลงมา ฆ่าเยอะอันดับสอง อู้สะใจ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์กันด้วยนะทุกคน แพ้แต่สะใจฮะทุกคนแพ้สะใจ